สวัสดีครับสวัสดียามเช้าๆครับหอดไม้แล้วครับ นี่มากครับไอเรื่องสวัสดีครับ นี่นะครับนาแหลครับดี เอาครับไปลุ้นกันครับ สภาพไม้ผมนี่โคกหนองแปนดินแดนนกเหนียวหนึบครับ นกขันแตกโว้ข้างในเหรอนะเสียงไง ไป หาหมองต่อไปครับ เตรียมตัวใหญ่ไหมครับ โอ้มีคู่วางเงินตัวหนึ่ง เดี๋ยวมานำไหมได้ยินปะ ม้วนบอกโชคอยู่ สามตัวพุ่นน่ะอยู่เทิงหัวนกตัว นกตัวกับแจ็คไก่ ดินแดนนกเหนียวหนึบเหนียวหนึบวะน่ะเหนียวหนึบไปเดียว
เหนียว
เหนียวของจริง นะโคกหนองแปนดินแดนนกเหนียวหนึบ รอไอ้เรื่องครับง่ายไหมครับ
หลักนี้ บ่ได้ถ่ายเนาะครับว่าเพราะว่านกไปนอนอยู่หลังกล่องเนาะครับ หลักที่3ครับโคนหลักหลุดครับ
ขันอยู่เทิงหัวครับ ไปไหนนะ
เหนียวเหนียวนกเหนียวบ่ยอมลงเลย
ไปไหน
โอ้ยเหนียวคัก
<laughs> โคกน้องแปนหวานเจี๊ยบ <laughs> เหนียวเหนียวเป็นเหนียวอยู่ตึงหัวกับว่าย่อมลงว่าตีนชิง
ช่วงผมยังว่านกลงนก
โอ้หมายงามครับบ่ได้ยินบักเสียงไงวะขันอยู่ในโคก
ยินเด้
บักโชคไอ้ไปฝนละลักลุดมาใส่มองกันดินดำมาเจ้ามาเห็นนั่นพอดีไหมไปนอนอยู่หลังกล้องหุ่นนะแต่อยากหัวครับ มันก็มาเงี้ยงนกได้เลยยินเสียงเงียกใส่กันอยู่
มันไปแถวหันหน่อยเขาสิบ่ได้พอคนละ3-4คนนี้ ยก
ทางหุ่น คือดิ เอาครับคลิปนี้ก็จะได้ล่าไปเท่านี้เนาะ
เหนียวเหนียวเหนียว
มอหมันเนาะครับคลิปนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม